วูบไหมฮะ น่าจะวูบ โอ้โหควันดำประโยงเลยนะฮะ ไหวไหม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับเจ้า Cat 320 GC นะครับ ตักดินใส่ดัมนะฮะตัวนี้ก็คันใหม่นะครับออกมาได้อยู่ที่ประมาณ เกือบ500 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็มาชมการขึ้นบ่อดินนะฮะของ เมกานะฮะฮิโนเมกา210 แรงม้านะครับ ขุดดินเอาใบทอยทำโคก ไม่มีปัญหานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเจ้าร็อกกี้นะฮะ195 แรงม้านะครับ นี่ฮะทอยทำดินเอาไปทำโคกปลูกบ้านตรงนี้ฮะใกล้ๆนะครับขุดหลังถมหน้านะฮะ ก็ราคาจะ100 กว่าบาทนะครับในต่อเที่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu นะครับ Rocky 195 แรงม้านะครับ195 แรงม้านะครับ หล่อเลยฮะมาคู่กับเจ้า Cat 320 GC นะฮะ ก็เพิ่งแต่งไปนะฮะมีกระจกนาซาอะไรก็ตุ๊กตามิชลินนะฮะแล้วก็ ติดไอเทปนะฮะสะท้อนแสงนะโซนข้างนะฮะเพื่อความปลอดภัยเมื่อเราอยู่บนถนนหรือว่าตอนกลางคืนนะฮะ ตอนขนย้ายก็จะช่วยได้นะครับ ร็อกกี้นะฮะ195 แรงม้านะครับมาดูว่าจะขึ้นบ่อได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ทำการใส่เกียร์เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าตักที่4เนี่ยเตรียมออกตัวได้เลยนะฮะการอุ้มดินของปุ้งกีตัวนี้นะฮะอยู่ที่1 ลูกบาศก์เมตรนะฮะ1 ตารางเมตรนั่นเองนะฮะมาชมกันว่าเจ้าควันดับนะฮะร็อกกี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหควันดำประโยงเลยนะฮะ ไหวไหม ไหวไหม โอ้คาร์ดน่าจะหมดแล้วนะฮะผม เวลาบืนเครื่องในควันจะออกหน่อยนะครับ ก็ทอยเอาไปทำโคกตรงนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ300 เที่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu Tigga นะฮะไม่มีแคปนะฮะ แต่งสวยแต่งซิ่งนะครับ เครื่องยนต์210 แรงม้านะครับ210 แรงม้านะครับ ก็ตัวนี้ยังต้องเช็คปั๊มอีกสักหน่อยนะครับกำลังนี้หายไปนะฮะต้องใช้ เข้าหาช่างซะหน่อยนะฮะเช็คหัวฉีดแล้วก็ระบบปั๊มนะครับปั๊มโซล่านะครับ เราคาดว่าน่าจะ เสร็จงานนี้น่าจะเอาไปเช็คซะหน่อยนะฮะเพื่อเพิ่มความแรงเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะครับ เจองานขุดทรายแบบนี้เจ้าแคทชอบเลยนะครับงานนิ่มๆเลยฮะใช้โหมด ประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับก็ถ้าตักดินแบบนี้นะฮะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ12 ลิตรนะฮะต่อชั่วโมงนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ มาชมการขึ้นบ่อนะครับ ไหวไหม โอ้ไหวนะครับผม บ่อดินตรงนี้นะฮะเมื่อคืนก่อนก็ฝนตกนะฮะสังเกตได้จากรอยตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่นะฮะน้ำค้างอยู่ฮะเราเลยต้องเปิดหน้าดินลงไปนะฮะ กันชนนี่ไม่น่าเหลือนะฮะ ไถดินแน่นอนนะฮะ ตัวนี้นะฮะ4สูบนะฮะ common rail นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ติก้านะครับมีเทอร์โบนะฮะอินเตอร์ด้วยนะครับก็ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็รถบรรทุกผมจะเป็นสีม่วงนะฮะเป็นหลักแล้วก็มีรถร่วม1คันจะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวพามาชมรถขุดใกล้ๆนะฮะว่า สวยแค่ไหนนะฮะ ก็ body จะใหญ่หน่อยนะฮะสำหรับรถขุด CAT 320ตัวนี้นะครับ ความเร็วอยู่ในระดับพอดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับโคบิโก้แล้วนะฮะน่าจะเป็นรองหน่อยเรื่องของความเร็วแต่พละกำลังเนี่ยผมว่าเหลือเฟือนะฮะในเรื่องของการขุดเนี่ย กินขาดเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลองทดลองใช้ในเรื่องของการขุดอีสานแล้วนะฮะก็ถือว่าเจาะได้ดีมากนะครับ วูบไหมฮะ น่าจะวูบ ดินฝืดนะฮะถ้าส่งโบ ส่งกำลังโบไม่ได้ก็จะฝืดเงี้ยนะครับผม โอเคครับ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ